สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวธาตุไฟนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปการอ่านดวงชะตา ความรักความสัมพันธ์ ของคนโสด คนมีคนคุยคนสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ของคนธาตุไฟ ประจำเดือนตุลาคมนะคะ คนธาตุไฟได้แก่ใครบ้าง คนธาตุไฟได้แก่คนราศีเมษ สิงห์ แล้วก็ธนูนะคะ รับชมคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ พลังงานนี้อาจจะตรงไม่ตรงกับใครก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ถ้าฟังแล้วรู้สึกจิตใจห่อเหี่ยวไม่สบายใจกดข้ามคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะคะ วันนี้เราใช้ไพ่ทั้งหมดสองสำรับนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าพลังงานในเดือนตุลาคมนี้ เป็นยังไงนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ เอ่อ มีคนจองแล้วก็ ไม่ต้องดูเนาะ หรือบางคนบอกว่า เอ้ย กำลังจะโสด มันได้ด้วยเหรอ <laughs> มันได้ด้วยเหรอ ดวงชะตามันเปลี่ยนทันทีเมื่อคุณบอกว่าคุณกำลังจะโสด ขออภัยที่มาช้านะคะ ความรักของแต่ละราศีเดี๋ยวลงให้ในวันถัดๆไปนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าคนธาตุไฟนะคะ เป็นยังไง อู้ มีใครสักคนกำลังเดินทางมา ใครกัน ใครกัน มีใครสักคนกำลังเดินทางมา มาสร้างความสุขอ่ะ มาสร้างความสุขความเจริญ The Sun มาจริงหรือเปล่า มาจริงหรือเปล่า อืม จะมีโอกาสได้เริ่มรักครั้งใหม่ๆอะไรอย่างนี้ก็มีนะเนี่ย แต่ก็ยังมีกลิ่นพลังงานเก่าๆ เหมือนคนธาตุไฟบางคนเนี่ยยังลืมคนเก่าไม่ได้ ยังลืมคนเก่าไม่ได้ แล้วคือเหมือนแบบมันต้องเป็นความรู้สึกแบบ เหมือนคุยกับใครอ่ะ มันก็ คืออันเนี้ยพลังงานเนี้ยค่ะ พลังงานที่เรากำลังพูดถึงเนี่ย คือความรู้สึกอย่างเงี้ยจะเกิดขึ้นกับคนที่แบบว่า คนคนนั้นต้องเป็นคนดีนะ คือหมายถึงว่าไม่ต้องดีแบบบวชชีหรอก แต่ว่าเป็นคนดีแบบ คือ เหมือนเขาคนนั้นอะเคยเอาใจใส่คนธาตุไฟ เคยแบบ เคยมีช่วงเวลาร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยทำให้ อ่า นึกถึงเขาทีไรอะ ใจเรามันก็นึกถึงแต่ความดีที่เขาเคยทำ แต่ถ้าใครที่เป็นพลังงานไม่ดีนะคะ ใครที่เคยละทิ้งจากพลังงานไม่ดี ก็คือตอนนี้คือ move on ได้ แล้วคนใหม่ที่เข้ามาคือดี ดีเลยอะ The Sun อะ ไพ่ที่สูงที่สุด โอ้ สิบเหรียญ การสร้างฐานะความมั่นคง การสร้างครอบครัวนะคะ ความมั่นคงของครอบครัวอะไรอย่างนั้นนะคะ ว้าว ความรักคนธาตุไฟดีเนาะ คนโสด คนมีคนคุย คนสถานะไม่ชัดเจน บางคนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ ให้ระมัดระวังให้ดี อ่า ให้ คือเขาไม่ใช่ว่าเขาจะให้สถานะที่เราชัดเจนขึ้นนะ แต่คือเหมือนมันมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในความสัมพันธ์ มีใครสักคนหนึ่งโผล่เข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ ทำให้เกิดติดปัญหา สำหรับคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะ เออ สถานะไม่ชัดเจน ส่วนคนที่มีคนคุยมีโอกาสได้ปรับสถานะนะคะ มีโอกาสได้ปรับสถานภาพ เออ มีโอกาสได้ปรับสถานภาพ คือมันจะมีความมั่นคงขึ้น ความมั่นคงขึ้น ถามว่าเอาความมั่นคงขึ้นแล้วทำไมคนที่เป็นสถานะไม่ชัดเจนอยู่ดีๆ ทำไมถึงแบบว่า ทำไมถึงกลายเป็นคนเดียวที่มีพลังงานแปลกแยก คำว่าสถานะไม่ชัดเจนนั่นหมายความว่าเขาไม่ได้คิดจะชัดเจนกับเราตั้งแต่แรก โอเคไหม เขาไม่ได้คิดจะชัดเจนกับเราตั้งแต่แรก เขาคุยมากกว่าคุณอยู่แล้ว แล้วความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย คือความมั่นคงของคุณคืออะไร ความมั่นคงของคุณคือความมั่นคงทางอารมณ์ค่ะ ที่มันจะแบบมันจะชัดเจนที่สุด แล้วทำให้คุณตัดชึบได้เลย อืม ตัดชึบได้เลย บางคน รู้อยู่แก่ใจว่าตัวเองเป็นสถานะไม่ชัดเจน ก็ยังให้กำลังใจตัวเองว่าเขาคุยกับฉันคนเดียว อย่าหลอกตัวเองนะ ยิ่งหลอกตัวเองอ่ะ พอวันนึงแบบมันตกจากที่นั่งสูงๆอ่ะ มันจะเจ็บหนัก มันจะเจ็บ มันจะช้ำอะค่ะ The Moon เห็นไหม มันมีคนผิดหวัง มันมีคนโดนหลอก มันมีคนแบบอกหักอะ เออ มันมีคนอกหักนะคะ คือแต่เราคิดว่าถ้าจบอะ ก็คือจบอะดีแล้ว จบดีกว่า เนาะ จบดีกว่า move on ดีกว่านะคะ ไปดีกว่า อย่าอยู่เลย เพราะว่าอยู่ไปเขาก็มีแต่จะทำร้ายเรา ทำร้ายจิตใจเรา บีบบังคับเราอะไรอย่างนี้เนาะ เออ เราเชื่อว่าคนธาตุไฟออกมาได้แหละ เพราะว่าคุณสามารถเอาชนะปัญหาทุกอย่างได้นะคะ เพราะว่าคนธาตุไฟถ้าได้ตัด คือถ้ารักก็คือรักเลย รัก รัก รักจริงๆอะ แต่ถ้าได้เกลียดหรือได้ตัดใครแล้ว คือตัดทิ้งแบบ อื้อหือ หน้าแทบไม่อยากจะมอง ขับข่าวอะไรก็ไม่อยากจะรู้อะไรอย่างนั้นเลยอะ เดือนตุลาเนี่ยกลิ่น กลิ่นจะชัดที่สุดนะคะ แล้วคือกลายเป็นว่าหันมาโฟกัสที่ในเรื่องของความมั่นคงของชีวิต เอ๊ะ วันนี้เป็นอะไร ความมั่นคงของชีวิต ความแบบ ความสุข ของชีวิตตัวเอง กับบริวารรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือเหมือนมาเยียวยาคนที่สถานะไม่ชัดเจนโดยตรงเลยเนี่ย อ่ะโอเคเอาเป็นว่าสำหรับคนที่ เป็นคนโสด จะมีคนเข้ามากำลังมีคนคนคนนั้นกำลังเข้ามากำลังเข้ามามาทำให้ทุกอย่างมันมั่นคงคนโสดกับคนมีคนคุยเนี่ยคือสถานะกำลังจะถูกปรับ แต่คนที่สถานะไม่ชัดเจนคนที่สถานะไม่ชัดเจนคนคุยกับคนสถานะไม่ชัดเจนไม่เหมือนกันนะ เออคือคนคุยคือก็รู้แหละว่าคุยกันอยู่แต่คนสถานะไม่ชัดเจนคือแบบอุ๊ย คุยแล้วนะรู้ว่าแหละว่าเป็นคนคุยกัน แต่ว่า เราไม่รู้สถานะเราเป็นอะไรกันหนออะไรอย่างเงี้ยเออนึกออกไหม มันจะแยกแยะกันประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไพ่เนี้ยสี่ใบแรกเหมือนมาปลอบอ่าเหมือนมาบอกคนโสดกับคนมีคนคุยว่ามีเกณฑ์จะปรับ ปรับสถานะจากคนโสดกลายเป็นใครมีสักใครสักคน จากคนคุยก็จะมีการปรับสถานะขึ้นมา มีสถานะที่ชัดเจน แต่คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนคือมีโอกาสเนี่ยโดนหลอกคือเขาแบบ เราคิดว่าน่าจะเป็นการดึงมือที่สามหรือเปล่าถ้าไม่ดึงมือที่สามก็จะเป็นเหมือนกับว่าฝ่ายนั้นนะคะเขากดดันให้คนเนี้ยเลือกสักทีเถอะดีไม่ดีคนฝั่งนั้นนะรู้ด้วยซ้ำว่ามีคุณคุณอยู่ในสถานะนี้ เออ แล้วถ้าคุณถอย ถ้าคุณถอยแล้วเอาชนะมันซะ move on ซะ ไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ พอคุณมาโฟกัสที่ตัวเองอะค่ะ คือคนรอบข้างคุณอะก็คือจะสนับสนุนคุณเต็มที่มากคือเหมือนเวลาที่คุณอยู่ในความรัก คนรอบข้างจะรู้สึกว่าไม่ค่อยเห็นด้วย เคยสังเกตไหมว่าทำไมเวลาคุยกับใครเวลาคบกับใครทำไมคนรอบข้างดูแบบ ดูไม่ค่อยไม่ค่อยชอบไม่ค่อยแฮปปี้เลยไม่ค่อยแบบรู้สึกว่าเวลาคุณมีความรักแล้วแบบ เฮ้ยคนนี้มีคือเหมือนมีคนมาชี้แจงตลอดว่าแบบคนนี้เป็นอย่างนี้นะคนนี้เป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คือคนธาตุไฟก็อยากเห็นด้วยตัวเองอะนึกออกปะ อยากเห็นด้วยตัวเองแต่พอเห็นด้วยตัวเองปุ๊บสามารถตัดตัดได้เลย ตัดได้เลยแล้วก็มาสนใจแค่ตัวเองนะคะถามว่าแค้นไหม ก็ไม่ถึงกับแค้นแต่ก็ฝังใจแหละ <laughs> แต่ก็ฝังใจแหละว่าคือรักแรงเกลียดแรงอะ รักแรงเกลียดแรงนะคะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าคนธาตุไฟเนี่ยผ่านมันไปได้แน่นอนเพราะว่าคนธาตุไฟคือควีน ถือดาบค่ะ เป็นนักต่อสู้ที่แบบพร้อมฟันฉึบมีความเด็ดเดี่ยวเหลือเกิน เด็ดเดี่ยวเหลือเกินนะคะ เด็ดเดี่ยวจริงๆ คือถ้าตัดก็คือตัดเลย คนธาตุไฟเรา เรา เรา เรามีความศรัทธาในตัวคนธาตุไฟตรงที่ว่าคนธาตุไฟเนี่ย คือถ้ารักคือรักจริงๆ แต่ถ้าเกลียดขึ้นมา คือแบบ เงาก็ไม่อยากจะเหยียบอะ เอาจริงๆนะ เออ อย่าทำให้คนธาตุไฟโกรธ หรืออย่าทำให้คนธาตุไฟเกลียดเด็ดขาด เพราะว่า <laughs> คนธาตุไฟถ้าเขารักเขาเอ็นดู คือเขารักเขาเอ็นดูจริงๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่คนธาตุไฟเขารู้สึกแบบเกลียดอะ นั่นหมายความว่าคุณซวยแล้วนะ คนธาตุไฟคือจะไม่เหยียบเงาคุณแล้วนะ เออ เรามาดูไพ่ Romance Angel กันดีกว่าค่ะ ว่าต้องการแนะนำหรือบอกอะไรกับคนธาตุไฟนะคะ อ่า นี่อาจจะเป็นหนึ่งใน อันเนี้ยน่าจะเป็นไพ่ที่มาบอกคนโสดกับคนมีคนคุยว่า นี่คืออาจจะเป็นหนึ่งในคนที่เรากำลังรอเขาอยู่ ใครสักคนหนึ่งที่ รอเป็นคนของอนาคตอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรามาดูอีกใบหนึ่งดีกว่า อาจจะเป็นของคนที่สถานะไม่ชัดเจน เราเป็นห่วงคนสถานะไม่ชัดเจนของคนธาตุไฟมากเลย คนธาตุไฟบอกว่าที่อยู่ในสถานะนี้บอกว่าไม่ต้องมาห่วงฉัน ฉันตัดมันทิ้งได้ คนธาตุไฟเด็ดเดี่ยวมากเลยอะ ว้าว ชัดเจนเลยค่ะ ปล่อยวางอดีต ปล่อยพลังงานลบๆ ปล่อยพลังงานเก่าๆทิ้งไปซะนะคะ ปลดปล่อยมันทิ้งไป ทิ้งไปเลย การที่ปลดบอกให้ปลดปล่อยมันทิ้งไป นั่นหมายความว่า พลังงานนี้น่าจะไม่ดีแล้วแหละ การทิ้งไปไม่มีอะไรน่าเสียดาย ไม่มีอะไรน่าเสียดาย ถ้ามันมีอะไรน่าเสียดาย ไพ่แนะนำก็คงไม่แบ่งกันบอกอย่างเงี้ยเนาะ เออ คือไพ่ก็คง คือไพ่อะมันค่อนข้างแบ่งชัดเจนระหว่างคนโสด คนมีคนคุยกับคนที่สถานะไม่ชัดเจน ชัดเจนมากๆเลยค่ะ คือคนที่สถานะไม่ชัดเจนอยู่ตอนนี้ ถ้ามันมีกลิ่นอะไรไม่ดีแล้วอะ คนธาตุไฟสามารถ ตัดทิ้งได้เลย ตัดทิ้งได้เลย สามารถปลดปล่อยพลังงานเดิมๆทิ้งได้เลยค่ะ เพราะว่าคนนั้นคงไม่ใช่แล้วแหละ แต่สำหรับคนที่เป็นคนโสดและมีคนคุยนะคะ บอกไว้เลยว่าให้โอกาสตัวเองเถอะ ให้โอกาสเปิดโอกาสตัวเองได้พูดคุย เขาคนนี้อาจจะเป็นหนึ่งในคนที่คุณรออยู่ก็ได้ เพราะว่าอย่าลืมว่าบนโลกใบนี้นะคะ มันมีคู่ คู่บุญ คู่วาสนา คู่ที่เกิดมาอยู่เป็นเพื่อนกัน บางทีเราไม่จำเป็นต้องเป็นแฟน เป็นสามีภรรยา หรือมีสถานะอะไรก็ได้ บางคนแค่แบบ เอ่อ อยู่เป็นเพื่อนกัน เหมือนคนที่เริ่ม เหมือนคนที่บางทีอะค่ะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย แล้วคือแบบตัดสินใจ อยู่ด้วยกัน เพียงเพราะว่าแบบเหมือนอยู่เป็นเพื่อนกันไปอ่ะ อยู่ด้วยกันแล้วมันมีความสุข คือมันก้าวข้ามคำว่าเพื่อนไป แต่มันไม่ไปถึงคำว่าสามีภรรยาที่มีความแบบความพิศวาสอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือบางคนก็อยู่เป็นเพื่อนกันอ่ะอยู่เป็นเพื่อนกันไป บางทีก็แบบว่า อ่า เด็กบางคนหรือ วัยเด็กบางคน วัยรุ่นบางคนก็จะมองว่าแบบเอ้ย เนี่ยคนนี้กับคนนี้เป็นแฟนกัน คือนั่นคือคำบัญญัติของวัยรุ่นหรือวัยแบบกำลังโต วัยกำลังแบบวัยเจริญพันธุ์น่ะ เออ แต่ในมุมของคนที่เป็นผู้ใหญ่ก็จะมองว่าแบบ อ๋อ เขาแค่ต้องการใครสักคนหนึ่งที่อยู่เป็นเพื่อนเขา อยู่เป็นเพื่อนคุย คอย อ่า ถามสารทุกข์สุขดิบ คอยแบบว่าเป็นห่วงเป็นใยกันในวันที่เจ็บป่วยหรือในวันที่ลำบาก ในวันที่เหนื่อยมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแค่เป็นคนที่อยู่เป็นพลังงานบวกให้กันและกัน แล้วก็คอยแบ่งเบา ทั้งหนักและเบาทั้งสุขและทุกข์ ให้กันและกันอะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นเขาก็สุขใจแล้วอะไรอย่างงี้นะคะ บางทีอยู่แค่ความสัมพันธ์แค่นั้นบางคนก็มีความสุขแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีสถานะอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย บางทีมันต้อง มันไม่ต้องมีคำบัญญัติอะไรขึ้นมาหรอก อ่า เป็นเพื่อน เป็นแฟน เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับคนที่ข้าม อ่า ข้ามความรู้สึกตรงนี้ไปแล้วเนาะ ก็ขอให้คนธาตุไฟนะคะ โชคดี อย่าได้เจอคนหลอกคนลวง อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ยนะคะ ขอให้คนธาตุไฟโชคดีค่ะ ขอให้ความรักครั้งนี้ เป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ แล้วก็ สุขใจนะคะ สำหรับเดือนตุลาคมนี้ความรักของคนธาตุไฟมีเท่านี้นะคะ วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ